สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องรายการกังฟูชวนชิม ตอนนี้กำลังกิน อะไรอะจำไม่ได้
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ที่ไหนครับ
ที่เชียงราย
ของใครเอ่ย ของป้าสุขใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหมครับ อ่ะ ดูก่อน
อร่อย มีน้ำด้วยอยู่ตรงนี้ น้ำเชเวฟ
เอ๊ะ ที่ไหนได้
นี่ ยาวๆ อย่างนี้เลย อร่อย
อ่ะ ลาได้ละ ลาได้ละ ลาได้ละ
แล้วที่เชียงราย บ๊ายบาย